นี่จ้ะทุกคน ขุดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้แก่นตะวันนะคะ แก่นตะวันทุกคน ขุดเสร็จแล้วนะคะ แต่หัวสีแดงไม่ค่อยมีเยอะนะคะ แต่หัวเขาก็นี่ก็พอดี ก็มีใหญ่บ้างเล็กบ้างนะคะ เห็นไหม แก่นตะวัน ปลูกไว้ก็ดีนะคะ แต่สาปลูกไว้ เพราะว่ามันหนาวแล้วนะ เห็นไหม เนี่ยหัวเขาก็ โอ้โห นี่ ก็มีหัวใหญ่หัวเล็กนะคะ ดูหัวเขาที่หัวใหญ่ๆ ก็มี เดี๋ยวสาก็จะเอากลับเมืองไทยนะคะ กลับเมืองไทยเดี๋ยวจะไปฝากแม่เนาะ เห็นไหม โอ้โห ดูหัวเขาสิ น่ากินไหมทุกคน ดูสิ เนี่ย หัว โอ้ย สวยนะ หัวใหญ่อยู่ อันนี้ไม่รู้เป็นแมงไหม เนี่ยทุกคนก็ได้แค่นี้นะคะ แต่ก็ยังมีเหลืออยู่ แต่สายังขุดไม่เสร็จ เดี๋ยวสาต้องพอก่อนนะคะ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวสาต้องเข้าบ้านไปทำอาหารเนาะ เนี่ยก็ได้แค่นี้ แต่ก็ภูมิใจอยู่นะ ปลูกไว้ ปลูกไว้อย่างนั้นแหละ แต่ไม่ได้ดูแลเขานะคะ โอ้ย แต่สาก็ทำปุ๋ยไว้นะคะ เอาไส้เดือนนั่นแหละทุกคน เอาไส้เดือนนั่นแหละที่เอามานะคะ เอามูลไส้เดือนมาใส่ไว้เนาะ เลี้ยงไส้เดือนไว้ตรงนี้ก็เลยมีอันนี้นะคะ โอเคจ้ะทุกคน เดี๋ยวสาก็ขอไปก่อนนะคะ กับคลิปนี้เนาะ <laughs> กับแก่นตะวันจ้า โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปทำอาหารวันนี้ เดี๋ยวจะลองไปทำดู โอ้โห คนดู ดูหัวเขาอันนี้ดิ ดูหัวเขา สวยนะ สวยอยู่ สวยอยู่ เดี๋ยวจะไปถามเพื่อนบ้านว่าเขากินไหม ถ้าเขากินเดี๋ยวก็แบ่งให้เขานะคะ เดี๋ยวสาก็จะเลือกกินหัวที่ แบบว่าที่สาขุดใส่นะคะ ที่ขุดโดนเขาเนี่ยเห็นไหม เขาจะงอกอีกแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวก็ไว้ในดิน สาก็ไว้ในดินเยอะนะคะ อยู่ตรงนู้น สาก็จะไว้ตรงนู้นนะคะ โอเคจ้ะทุกคน <laughs> หนาวมากเลย วันนี้ก็ทำได้แค่นี้ แต่ยังเหลืออยู่นะคะ ยังเหลืออยู่ สายังขุดไม่เสร็จ ยังขุดไม่เสร็จนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวก็ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ <laughs> มีมันฝรั่งหลงเหลือมาด้วย แต่ก็ดีใจนะคะ หัวเขาก็หัวเล็กหัวใหญ่ พอดี แต่อันเนี้ยทำไมอันใหญ่อย่างเงี้ย ดูดิ หัวเนี้ยใหญ่มากเลย ดูสิ <laughs> นี่จ้ะ เป็นพวงๆเลยนะ อันนี้ก็เป็นพวงเลยทุกคนเห็นไหม <laughs> เขาออกมานะ เขาลงไปในดินนะ ก็ได้ แต่ว่าบางอันสาก็เด็ดไปแล้วเนาะ แต่ว่า โอ้โห อันนี้ก็เหมือนกัน ดูสิทุกคนดู เชื่อไหม หัวใหญ่นะ หัวใหญ่อยู่ <laughs> โอ้ยเนาะ ไปก่อนจ้า สวัสดีนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ สำหรับการรับชมเนาะ แก่นตะวันของเรา ลองปลูกกันดูนะคะ